Yeah, it's your boy. That's right.
โอ้ยฝนตกหนักพายุเข้าแบบนี้ อยากได้ยำแซ่บๆมากระแทกปาก พูดแล้วก็น้ำลายไหล พี่ชายฉันหนาวอ่ะ ใครแวะผ่านมาทางปากคอก มีร้านร้านหนึ่งชื่อว่าร้านเดอะชิคยำเด็ดมาก ถือว่าร้านเขาเด็ดทุกอย่างเลยทีเดียว ถึงแล้วลงจากรถวิ่งตากฝนเดินไปข้างในกัน
รู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม
เมนูที่นี่มีทั้งของคาวของหวาน ใต้กลางอีสานเกาหลีญี่ปุ่นมาครบ ที่ชอบมากินบ่อยๆ แนะนำเลยเซตเนื้อย่างยำต่างๆ แกงส้มก็เด็ดนะแซลมอนดองเกาหลี รับรองสั่งไปทุกอย่างอร่อยหมดเลย ไม่ไหวแล้วสั่งเลยดีกว่า ว่าแล้ววันนี้ก็ขอจิบชาเดอะชิคสักหน่อย เฮ้ย มันไม่เหมือนชาปกตินะ รสชาติเหมือนชาไต้หวันผสมกับชาเย็น หวานด้วยน้ำตาลทรายแดง ซูดเข้าไปคำเดียวหวานมันสดชื่นถึงใจ
ได้อะไรก็ได้ในทุก
มาถึงจานแรก เมี่ยงหอยแครง เธอเอ้ย ดูหอยแครงสิ ลวกพอสะดุ้ง ไม่ใช่วิญญาณหอยแครงนะเธอ หอยเขาสดจริง รับรองฟินสุดๆไปเลย
อยู่ที่เธอจะเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้หรือเปล่า
โอ้ย ทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่ว โอ้ยพลิกมาทั้งสวน น้ำจิ้มถั่วก็หวานละมุน เธอ ฉันขอตายที่จานนี้แหละ
กว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟน
จานต่อไปเลยมาทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้าง ข้าวหน้าเนื้อย่าง บรรจงราดน้ำซอสลงบนเนื้อ อุ้ยอะไรมันช่างน่ากินขนาดนี้ นั่นดูสิ เห็นแบบนี้แล้วใครจะอดใจไหว
บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างก็เป็นทุก
แทน จานเด็ดของเรามาแล้ว ยำไข่ปลาหมึกเธอ ไข่อวบๆเลยจ้า กินไปจ้ะ อย่าได้คิดถึงคอเลสเตอรอล
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะโอเคไหมเป็นให้เธอได้นะ
มาถึงจานโปรดอีกอย่างที่มาทุกครั้งจะต้องสั่งทุกครั้งยำแซลมอน
แค่ที่พัก
ชิ้นแซลมอนเขาไม่บางนะเธอ ดูสีน้ำยำเขาสิ เข้มคลัก ปลาร้าเน้นๆ แต่บอกเลยนะ ไม่คาวไม่เค็มโดดนะ
ไม่กูก็แม้ตอนที่ได้อยาก
ในที่สุดก็ถึงเวลาชิมแล้วสินะ หลังจากพากไปบ่นไป คอแห้ง <laughs> เอ้า ชิมไปทั้งหัวเอือดนั่นแหละ เนื้อคำนั้นยังไงละลายในปากไหมตามเข้าไปด้วยไข่กุ้ง โอ้ย ฟินถึงใจ ยำแซลมอนต่อเนื่องอย่าให้ขาด เปรี้ยวปรี๊ดกลมกล่อมเลิศที่สุด น้ำปลาร้านนัวนัว เอาง่ายๆเลยยำร้านนี้ถือว่าเด็ดถูกใจที่สุดเท่าที่เคยกินมา อ่ะไม่ได้เวอร์นะ ลองมาชิมดูเองสิ แล้วจะติดใจ แงะหอยแครงต่อกันแงะแงะแงะห่อด้วยผักกาดหอมใส่เส้นขนมจีน ราดน้ำจิ้มลงไป ราดไปอีกค่ะ ราดไปเยอะๆ เอาให้เยอะเต็มคำ พริกเน้นๆไปเลย กินไปค่ะ กินไม่ต้องห่วงสวย เรื่องกินเรื่องใหญ่ ยัดเข้าไปเลย confirm ความอร่อยปังทุกเมนูต้องร้านนี้เลย ราคาอาหารแต่ละอย่างก็สมเหตุสมผลนะเออ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube หนูแนนสไตล์ ชิมแหลกแบกพุงด้วยนะคะ